ครับ
กินยาเนี่ยโอ้ย
กินเก่งกันมาครับนี่เพื่อนนี่
ครับกินแจงครับ
ครับ
เฟี้ยงก็ดีกินดีนี่
ปาโถงามครับ
งามเลยนี่อ่างโอ้
ครับลูกกับลูกตัวเมียเนาะเสื้อ 2ได้ 3
ลูกตัวแม่ครับ
กูลุ้นเลยลูกเพิ่นเนาะงามเนาะทรงลูกดีเนาะตัวนี้เนาะ
สามหัวใจ สองลูกดีจังวะ
ครับครับเอาตัวนี้ท่านปล่อยเท่าไหร่ครับนี่
ผมว่าเปลี่ยน
พ้อกันอีกแล้วครับใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องหาออกเลาะคือเก่าล่ะครับ เลาะทายควายคอกบ้านๆนะครับ เพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้พี่น้องหันมาเลี้ยงควายหลายขึ้นเนาะครับเนาะ นอกจากจะสร้างฐานะความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็ถือว่าซอยกันอนุรักษ์การเลี้ยงควายครับ ให้รุ่นลูกรุ่นหลานผู้เกิดใหม่รุ่นพี่น้องได้เห็น คลิปนี้มื้อนี้ครับจะพาพี่น้องไปเปิดราคาควายครับของท่านอบต.ครับ งามหน่อยงามหลายแพงหรือว่าแพงพาเข้าไปเบิ่งนำกันเลยครับพี่น้องครับ นี่พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าว ท่านอบต.ยังบอกพี่น้องคนใหม่นะครับ
อบต.ศักดิ์ชัย
ครับบ้านท่านบ้านหยังคือครับ
บ้านโนนสะแบง
ตำบล
ตำบลคำแก้ว
อำเภอโซ่พิสัยเนาะ
อำเภอโซ่พิสัยครับ
จังหวัดบึงกาฬครับ
จังหวัดบึงกาฬ
ไอ้เบอร์โทรบอกพี่น้องคนใหม่ครับ
093
ครับ
427
ครับ
8799
ครับเมื่อนี้เพิ่นจะมาเปิดราคาควายจักโตท่านนี่ทั้งหมดนี่
4ครับ
4 โตตัวนี้น้อยนี่ก็แม่นบ่ท่าน
ครับตัวนี้แม่ลูกคมแม่ลูกคมหนึ่ง
โอ้อันนี้โคมแม่โลกทั้งพุ่นเนาะ
ครับ
อันนี้ก็แม่ม่าน
ครับกับบักเถิก
อันนี้ก็บักเถิกเนาะท่านเนาะ
ครับ
เอาแม่ม่านก่อนพี่น้องเดี๋ยวให้ท่านอบต.เพิ่นในวัดความสูงให้พี่น้องเบิ่งครับ
เอาแม่ม่านก่อน
ให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ วัดความสูงเดี๋ยวผมหาทางก่อนจะเข้ากัน
เปิดดู
เท่าไดท่าน
133
130ประมาณ133เด้อพี่น้องเด้อ
บวกครับ
เป็นแม่ม่านเนาะท่านเนาะ
แม่ม่านแม่ม่าน
ได้จักเดือนแล้วท่านแม่ม่านนี่
ว่าหรือบ่6-7 เดือนแล้ววะ
6-7 เดือนเนาะ
นมเต็มมือแล้ว
นมเพิ่นจากอันนี้แน่แล้วเนาะท่านเนาะ
รีดมึงนมแล้ว นมออกแล้วนมออกแล้ว
มันในท้องเพิ่นเฮาอันเพิ่นผสมพ่อได้ไว้ท่าน
ก็พอคุ้มฝูงครับ
อ๋อพ่อเป็นบ้านเนาะท่านเนาะ
ครับพอคุ้มฝูง
สูง133ในลูกจักโตแล้วท่านนี่
สองตัวตัวที่สองในท้องนี่ครับเนี่ย
ตัวในท้องตัวนี้ตัวที่สองในท้องก็อยู่ประมาณ4
ครับ
ปี
ครับ
กล้วยประมาณ4 ปี5 ปีเนาะท่านเนาะ
ครับครับ
บ่เกิน5 ปี เอาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเจอท่านหมุนจูงให้พี่น้องกันเบิ่งจังหน่อยนะ
งาม ครับ
เป็นสายบ้านๆบ่หรือสายพัฒนา
ครับครับ เอาไปพัฒนาได้เลยนี่
อ๋อควายบ้านๆแต่เอาไปพัฒนาต่อได้เนาะท่านเนาะ
ครับ ครับลูกมันรู้ว่าเพิ่นขาย 70,000 พุ่นอ่ะ
ตั้งแต่ลูกเพิ่นนั่นลูกแรกเนี่ยเนาะครับนี่ล่ะพี่น้องเห็นเมื่อกี้เนี่ยครับเพิ่นยังท่านอบต.เพิ่นยังให้เบิ่ง
ครับ ครับ
กะก้นเนื้อหนังมังสาดีเนาะท่านเนาะแข้งขาก็ใช้ได้อยู่
งาม ครับครับ ครับ
ครับ ได้ลูกที่สอง
นมกะซีเต้านมซีเต้า
นมซีเต้าเนาะ
ครับ
ข้ออ่องตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนเนาะท่านเนาะ
ครับ ครับ
งามอยู่ได้อแหละเนาะบักกระบอกเพิ่นก็ใหญ่โอ้ขาแม่นเนาะท่านเนาะ
ครับ ใหญ่ๆ นะ
บักกระบอกใหญ่ข้ออ่องบ่นี่เนาะชัดเจนเลยเนาะท่านเนาะสองอ่องเนาะ
ครับ ครับ
ครับบ่มีตำหนิหยังตัวท่านแม่นบ่ครับ
มีหางมันนั่นอยาก ง้อหมูมันเหยียบตะหน่อย
โอ้หางบ่ปานใดเนาะ
ครับหางบ่ปานใดหมูมันเหยียบ
ครับเอา ตัวนี้ท่านปล่อย
เปิดไว้75ครับตัวนี้
ราคา ห้อง75เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่ม่านครับท้อง5-6
ครับ ครับ ครับ
เดือนเนาะ
ครับ
เอานี่ผ่านไปแม่ม่านตัวแรกพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งบักเอาบักเทือก่อนบ่หรือจะเอาตัวใดก่อนบัดนี้
เอาโคบแม่ลูกก่อน
เดี๋ยวพาเบิ่งโคมแม่ลูกพี่น้องบัดนี้
มันบ่ได้มัดไว้
โอ้งามอยู่เด้อท่านเนาะ เอาท่าได้แข้งขาเนาะ
ครับ
คุณเนี่ยเนาะบ่แคะบ่หยังเนาะ
โอ้ยกล้วยหูพอด <laughs> ครับ
เว้ยนี่หูยาความคักเนาะ
หูครับ
พาพี่น้องมาเบิ่งโคมแม่ลูกครับบัดนี้ลูกเพิ่นตัวผู้ตัวแม่ท่าน
ตัวแม่ครับ ลูกได้6-7 เดือนน่ะ ใกล้ซ้ำแม่ละ
โอ้สูงเนาะอันก็เจ้าบอกอยู่ว่าพ่อใดท่าน
อันนี้ อันนั้นพ่อเพิ่นซื้อมา150,000พุ่นเด้ ตัวนั้น
หมายถึงว่าคอกบ้านๆเฮามันบ่พอเพิ่นแต่หังบ่บอกว่าสายใดแม่นบ่ท่าน
ครับ บ่ครับ
เดี๋ยวผมย่างเบิ่งให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
ท้องมะท้องแล้วนี่
ท้องแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้ซื้อ2ได้3มาท่านเนาะ
ครับ
อันนี้ก็นี่ลูกเพิ่นก่อนพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นนี่งามคักนี่
ซื้อสองได้สามหัวใจเลยนี่ งามลูก
6 เดือนได้เด้อท่านเนาะ
ครับ เจ้าอาลาดวันรถบัส
ยาวคักแต่พี่น้องย่างไปเพิ่นน่ะลูกเพิ่นตอนนี้ท้องเพิ่นผสมไว้ทางไหน
ตัวนี้ครับนี่ บักเทือกนี่
โอ้ บักเถิกนี่เนาะ
ครับมันมีควาย3 ตัวมันคุ้มกันเลย
โอ้ครับครับ
แสดงว่ายังบ่ทันได้ถึง2 เดือนครับดอกมันมีลูกเบิ่งส่งนี่
ครับแสดงว่า
เพราะว่า มัน
ท้องเพิ่นได้จักเดือนละท่านนี่
ห่วยสิว่า5 เดือนแล้วบ่เพราะว่าตัวนี้ก็7 เดือนละ
ท้อง 5 เดือนเอาวัดความสูงพี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนครับตัวนี้ท่าน
ตัวนี้เนาะ
เอาแบบ เห็นเลยพี่น้องเลย
ตัวนี้ผมวัดได้
ให้วัดพี่น้องให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเลยครับ ควาย
วัดมาได้136
เดี๋ยวเอาไม้เข้ากัน
ยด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  ยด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 
พี่น้องเพิ่นค่อยสิได้ยิน เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอาหอยข้อเลยก็ได้ท่านหรือให้
โอ้
ไม้สายกับประมาณนี้แหละพี่น้อง
ยดจะขึ้น หิวยา
อ้าวสู้ข้อขึ้นลูกสู้ข้อขึ้น 135
35 36นี่ละ
135บวกพี่น้องตัวนี้
ครับ 35บวก
เพิ่นได้ลูกยักตัวท่านฮู้บ่ครับนี่
ตัว 2ในท้องนี่แหละครับนี่
อ๋อสองในท้องคือกันก็สิประมาณ5
ครับ
ปีเนาะ
ประมาณนี้
แต่ว่าเพิ่นนี่อ่างใหญ่กว่าเพิ่นน่ะเด้
พันลูกแรกกัน
เนาะ
ครับ
เพิ่นนี่อ่างใหญ่เด้
อ่างไงแต่ว่ามันเข้าเจ้า
เดี๋ยวผมหัน ให้พี่น้องเพิ่นเห็นก่อน
กล้วยมันนั่น อึดหญ้า
ขาดน้ำเลี้ยง
น้ำเลี้ยงบ่ดี
บ้านเฮาก็สิปล่อยแบบลักเดียวจังซี่เนาะท่านเนาะ
โอ้ยจักเข็ดจังได มันละบ่เต็มผมว่าที่ให้มันเต็มซะก่อน
ครับ ครับ คุณเห็นนี่
อ่างดีกล้วยตัวนี้เป็นตะเลี้ยง
ถ้าพี่น้องเอาไปเนาะ
หู้ กินยาเนี่ยโอ้ย
ยาทายพยาธิเนาะ
กำลังขึ้น
แล้วก็บำรุงจักหน่อยนะท่านเนาะ
ครับ ผมกำลังกอก
โอ้บ่งว่าจือเลยแม่นี่เนาะ
ครับผมกำลังกอก
ท่านเต้นจูงมาพี่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งใหม่เนี่ยแต่ส่วนของพี่ครับ
กอกยามันกำลังอ้วน
ครับ
กินยาเนี่ยโอ้ย
กินเก่งกันบ่ครับนี่เพิ่นนี่
ครับกินแจ้งครับ
ครับ
เฟี้ยงก็ดีกินดีนี่
ปาโถงามครับ
งามเนี่ยนี่อ่างโอ้
ครับลูกกับลูกตัวเมียเนาะซื้อ2ได้ 3รุ่นเลยลูกเพิ่นเนาะงามเนาะทรงลูกดีเนาะตัวนี้เนาะ
ลูกตัวแม่ครับ สามหัวใจ สองลูกดีจังวะ
ครับครับเอาตัวนี้ท่านปล่อยเท่าไหร่ครับนี่
ผมว่าเปิดไว้17ครับ
170,000
ครับโคมนี่
170,000นั่นบ่ว่ามัน 7,000บ่ท่าน
ครับ 170,000โคมนี่
170,000ครับพี่น้องนี่
ครับพัฒนาได้เลย
ครับ ขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึงพี่น้องเอาไป
ครับ
ยาถ่ายพยาธิแน่แหละกับยาบำรุงฉีดเข้าไป
ครับ
จะเป็นค่าตัวสั้นหรือไบโอคาตาลินเนาะ
ครับ
ใส่ยังไงเนี่ยโอ้พี่น้องโอ้เหลี่ยมตาทั้งนี้
ผมบ่ได้นี่แล้วบ่ได้นั่นแล้วผมเอา
อ่างใหญ่ตัวนี้เนาะ
มัก เขี้ยวก็ห่อกอกรถแล้ว
อ่างใหญ่ โอ้ผมยังเพิ่นกรอกอยู่เอาไว้น้ำทันว่าที่เลี้ยว
ยาผม โอ้ย
นี่ก็ข้ออ่องเนาะกระบอกก็ใหญ่แข้งขา
ครับ ใหญ่ๆ
ตาแจ่มแจ่มจ้ำข้อสองอ่องเนาะ
ครับ
ขนนี่งามด้วยขนเพิ่นเนาะ
ห้าม
บ่มีตำหนิหยังเนาะท่านแม่นี่
บ่มีครับแม่นี่บ่มี
งามด้วยหางก็ฮอด
ครับ
ส่วนน้องมับเนาะนี่เนาะ
ครับ เบิ่งลูกมันหลดหมดนะ
ครับการส่งลูกพี่น้องน่ะเบิ่งเอาเลย
โอ้สุดยอดเลย
ครับ เลี้ยงสีดอกเหล้าเลยตัวนี้เนาะ ตัวแม่อีกต่างหากเอาโคมนี่ผ่านไปพี่น้องเลี้ยงบักเทิกใหญ่บัดนี้
บักเถิกใหญ่บัดนี่
เดี๋ยวเบิ่งบักเทิกพี่น้องบัดนี้ บักเทิกนี่ผมว่าบ่แม่น2 ปี 3 ปีนี่ว่าท่านเนี่ย
สอง ท่านว่าครับ3 ปี
ท่านว่านี่3 ปีแล้วเนี่ยเบิ่งนี่เนาะ
ครับ ข้อน้อยขึ้นแล้ว
ครับ เพิ่นสิเลี้ยงแบบคอกบ้านๆเฮาอยู่นี่แน่เบิ่งนี่เนาะท่านเนาะ
โอ้ยคุ้ยไปมัดน้ำปลายางฉีดยาง
โอ้
หู้บักนี้ก็หู้คักนี่
ครับคุณผู้ใดไก่ก็ได้เนาะท่านเนาะ
ใส่เบิด
เดี๋ยวให้เพิ่นวัดความสูงให้เบิ่งพี่น้องเลยเอาแบบเห็นๆเลย
โอ้งามบักนี่
ครับ
เห็ดพอพันธุ์นี่โอ้ย
2 ปีกว่าพี่น้องนี่ สิบ่138อยู่บ่หรือ140อยู่บ่ท่าน
เดี๋ยว
เดี๋ยวลกยศ วัดความรอเข้าเดียว เกือบ140เนาะ
ได้ปะ
เกือบฮอด ประมาณ100 139 138 139 สิ40พุ่นละไปเนี่ยมึงน่ะ
เอา เอา ครับ ครับ
ประมาณเกือบ140พี่น้อง2 ปีกว่า กล้วยตัวยังสิซัดขึ้นอีกอยู่ได้นี่เนาะ
ครับ
ครับเมืองไข่หำเพิ่น
ยาว
งามคักน้ำบันไทยเนาะท่าน
ยาวดี
บันไทยตาอ่องตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องเนาะ
ครับ ครับตาหนางาม
หน้างามครับพี่น้องตัวนี้
หนางามหนางาม
อันนี้แค่ 2 ปีกว่าได้นี่เนาะ
ครับ
โอ้เขาทาเป็นตาไปคุ้มฝูงอยู่
งามงามงาม พอก็ฝูงได้เลย
ผมว่าจะขึ้นไปฮอด150พุ่นแล้วเนี่ยเบิ่งเนาะ
ผมว่าสิได้อยู่145นี่มีอยู่แล้วนี่
ครับ หางก็โอเคเนาะก้น
ครับ
เจ้าเนื้อเนี่ยอยู่นี่เนาะบ่ขี้ไล่ขี้เลดอกตัวนี้เนาะ
ครับ ครับ กล้วยก่อนนี่มันมาจากสุพรรณหมดเลย
โอ้นี่มาแต่สุพรรณของตานี่
ครับ ครับก่อนนี่
โอ้ควายจากส่วนทางสุพรรณพี่น้องก็สิมาจากส่วนทางอุทัยอยู่แหละส่วนทางพุ่นแหละเนาะ
ครับ ครับ ครับแม่มันสูง143
ว่าไก่ ครับ
แม่มันน่ะ
ครับครับ เอาพี่น้องผู้ใดสนใจก็ฝากมาซื้อน้ำเพิ่นเด้อ
ฝากมาเด้อฝากมาเอาเด้อ
จะฝากมาเอาก่อนสิอันนี้งวดที่แล้วพ่อ2 มือซ้ำเบิดเองแรงเลยพี่น้อง 2-3 ตัว
เฮ้ย ยังมือแรงเบิดเลย
<laughs> ยังมาแรงก็เจ้าโทรมาจองอ่ะคลิปนี้พวกท่านอบต.อำลาเขาจากพี่น้องไปก่อนครับพอกันไว้คลิปหน้าครับขอบคุณท่านอบต.
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ